ค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมพี่น้อง FC ทางช่องเจ้นุ้ยนับทรัพย์กันด้วยนะคะ คุณผู้ชม วันนี้ก็วันพุธที่ 3 เมษายน 2567 นะคะก็คลิปนี้เนาะคุณผู้ชมก็จะเป็นแนวทางชุดดับปักหลักนะคะ คุณผู้ชมก็มีพี่น้อง FC ทางบ้านเนาะก็อยากได้แนวทางชุดดับปักหลักนะคะ คุณผู้ชมก็เอาไปเป็นแนวทางนะคะในการตัดตัวเลขนะคะ เอาสำหรับคลิปนี้เราก็จะลงแนวทางชุดนี้ให้เนาะคุณผู้ชม แล้วก็เดี๋ยวหลังจากคลิปนี้แล้วนะคะ คุณผู้ชมก็คลิปต่อไปเนาะเดี๋ยวเราจะลงแนวทางชุดดับไปกับบนล่างนะคะ คุณผู้ชม 10 คู่ ชุดที่ 1 แล้วก็ชุดที่2เนาะคุณผู้ชมจะได้เอาไปเป็นแนวทางในการตัดตัวเลขออกนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าแนวทางชุดดับปักหลักแล้วก็ชุดดับไปกับ 10 คู่ทั้ง 2 ชุดนะคะ บนล่างของเราก็ยังดับเดินดีต่อเนื่องอยู่ค่ะ คุณผู้ชมก็ยังไม่หลุดนะคะ คุณผู้ชม ถามว่ามันเคยหลุดไหมมันก็มีหลุดบ้างนะคะ คุณผู้ชมแต่ว่าก็ไม่ได้หลุดบ่อยค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่าชุดดับบนล่างทั้ง2ชุดนะคะ คุณผู้ชม ปีหนึ่งหลุดไม่เกิน3ครั้งค่ะ คุณผู้ชมนะคะ <coughs> เอาคุณผู้ชมทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ของเราเนาะคุณผู้ชม1420นะคะ คุณผู้ชม ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย14เนี่ยออกทุกปีค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ปี64 65 66นะคะ ออกมา3ปีแล้วค่ะ คุณผู้ชมแต่ปี64 65 66เนาะนะคะคุณผู้ชมคะแล้วก็ส่วนมากนะคะไอ้14เนี่ยคุณผู้ชม14เนาะออกแต่ล่างนะคะ คุณผู้ชมยังไม่เคยมาบนนะคะ ปี64เราทำสถิติเก็บเอาไว้ค่ะ คุณผู้ชม64นะคะ14ออกล่างนะคะ65 14ก็ลงล่างค่ะ66 14ก็ลงล่าง และส่วนมากก็มาตัวตรงนะคะ14นะคะ คุณผู้ชมไม่ต้องกลับด้วยนะคะ ล่างนะคะ3ปีติดแล้วค่ะ คุณผู้ชมนะคะเนี่ยออกทุกปีค่ะ คุณผู้ชมเนี่ย14นะคะ ทะเบียนรถของเรานะคะ คุณผู้ชมเนี่ย 20ก็เคยออกนะคะ เนี่ย แล้วก็19นะคะคุณผู้ชม19เนี่ย90นะคะ <coughs> บางทีก็จะเป็น92แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมเนี่ย ทะเบียนรถมอเตอร์ไซคันนี้ของเรานะคะคุณผู้ชม ออกบ่อยค่ะ โดยเฉพาะ14นี่ออกทุกปีค่ะคุณผู้ชม นะคะ อันนี้ทะเบียนรถ คันเก่านะคะคุณผู้ชมรถของป๋านะคะคุณผู้ชมเนี่ย งวดที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม81ตรงๆค่ะ นะคะ นี่ทะเบียนรถ คันนี้ก็เอาเลข9มาติดเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมเป็นสติกเกอร์นะคะเลข9นะคะ7681นะคะคุณผู้ชมมันเป็นเลขที่ ไม่ดีค่ะคุณผู้ชม นะคะ4ตัวนี้มาเกาะกลุ่มรวมกันแล้วเป็นเลขที่ไม่ดีค่ะ ก็เลยนำเลข9มาติดไว้นะคะ ตรงตำแหน่ง เลข7ตัวหน้า1ตัวนะคะแล้วก็ หลังเลข6หน้าเลข8นะคะ1ตัวนะคะ แล้วก็หลังเลข8หน้าเลข1อีก1ตัวค่ะคุณผู้ชมนี่ นะคะติด แก้เคล็ดเอาไว้ค่ะให้เขาเป็น เลขทะเบียนที่ดีขึ้นนะคะคุณผู้ชม <coughs> เอานี่ก็แล้วแต่ความ เชื่อส่วนบุคคลเนาะคุณผู้ชม ก็ทำตามพี่ชายเขาแนะนำมาค่ะคุณผู้ชม พี่ชายก็ <coughs> แกก็เป็นหมอ ศาสตร์ฮวงจุ้ยนี่แหละค่ะคุณผู้ชม เขา ให้ทำแก้เคล็ดแล้วก็ทำไปค่ะคุณผู้ชม <laughs> โหทำแล้วอะไรมันก็จะดีขึ้นนะคะ เราก็ทำแล้วมันก็ดีขึ้น มาค่ะคุณผู้ชมเนี่ย เพราะว่าทะเบียนรถคันเก่าของป๋าเนาะคุณผู้ชมเนี่ย7681นะคะคุณผู้ชม ไม่ค่อยออกนะคะตัวเลข4ตัวเนี้ยออกยากมากค่ะคุณผู้ชม นะคะ ตั้งแต่เอาสติกเกอร์เลข9มาแปะนะคะคุณผู้ชมตามคำแนะนำนะคะของพี่ชายเขา81มาเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ของเราก็เหมือนกันเนี่ยเราทำตามคำแนะนำนะคะ ก็ออกบ่อยมากค่ะคุณผู้ชมเลขมันจะสับไปสับมาค่ะคุณผู้ชมสลับตัวกลับตัวกันบ้างนะคะแต่ว่า14นี่ ต้อง ติดเอาไว้ตลอดค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าออกตลอดค่ะ14เนี่ยออกทุกปีค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ส่วนมากก็ออกตรงๆแบบไม่ต้องกลับนะคะล่างค่ะคุณผู้ชม เอาคุณผู้ชมเราปูเสื่อนั่งหลังบ้านกันต่อค่ะคุณผู้ชม อยู่หลังบ้านนี่เย็นค่ะคุณผู้ชม หน้าบ้านมันร้อนค่ะหน้าบ้านต้นไม้มันไม่มีเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้เนาะคุณผู้ชมก็มีพิเศษนิดนึงนะคะคุณผู้ชมก็อยากให้พี่น้อง FC ฟังกันให้จบคลิปเนาะจะได้เข้าใจนะคะคุณผู้ชม มีเลข ดับนะคะชุดดับปักหลักนะคะคุณผู้ชมข้างล่างนะคะพิเศษเพิ่มมาอีกหนึ่งสูตรนะคะคุณผู้ชม <coughs> สูตรที่3ที่เราเพิ่มมานะคะคุณผู้ชมก็เป็นสูตรที่ดับ ดีเดินดีอยู่ค่ะคุณผู้ชม นะคะตั้งแต่ปี 2566 ที่ผ่านมานะคะตั้งแต่มกรา66นะคะคุณผู้ชม สูตรที่3ยังไม่เคยหลุดค่ะคุณผู้ชมยังดับดีต่อเนื่องนะคะ ยังไม่เคยดับยังไม่เคยหลุดนะคะดับดีดับเดินยาวยังไม่เคยหลุดนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ปี67นี้ก็ยังดับดีต่อเนื่องอยู่ค่ะก็ยังไม่หลุดนะคะ ดับปักหลักงวดที่ผ่านมาเนาะคุณผู้ชมก็ ดับเอาอยู่นะคะยังไม่หลุดนะคะ ดับอยู่นะคะ เอาคุณผู้ชมนี่นะคะ งวดที่ผ่านมาเนาะคุณผู้ชมดับปักหลักนะคะ ดับ10บนสูตร1สูตร2ดับอยู่ทั้ง2สูตรนะคะคุณผู้ชม ดับหน่วยบนนะคะดับอยู่ค่ะ ดับล่าง10หน่วยทั้ง2สูตรก็ดับอยู่นะคะ ดับ10บนอมตะค่ะดับอยู่ค่ะ ดับสนิทบนล่างนะคะ ดับสนิทบนล่าง ก็ดับเอาอยู่ค่ะคุณผู้ชม เอาสำหรับ ชุดดับปักหลักงวดประจำวันที่ 16 เมษายน 2567 นี้นะคะคุณผู้ชมก็ <coughs> ดับ10บนค่ะคุณผู้ชม สูตรที่1นะคะ ดับ1สูตรที่2ดับ2ดับหน่วยบนดับ9 ดับล่างนะคะคุณผู้ชมสูตร1ดับ1สูตร2ดับ0สูตรที่3ดับ9ค่ะคุณผู้ชมนะคะสูตรที่3ที่เราเพิ่มเข้ามานะคะคุณผู้ชมสูตรที่3นี้ก็ดับ ดีดับเดินยาวอยู่ค่ะคุณผู้ชมยังไม่หลุดนะคะตั้งแต่มกราปี 2566 นะคะคุณผู้ชม นะคะจนถึงปัจจุบันนี้นะคะคุณผู้ชมดับล่าง10หน่วยสูตรที่3ดับเอาอยู่ค่ะยังไม่หลุดนะคะ ก็เพิ่มแนวทางให้ อีก1สูตรนะคะสำหรับชุดดับ10หน่วย ล่างนะคะคุณผู้ชม ดับ10บนอมตะนะคะดับ1ดับสนิทบนล่างคุณผู้ชมงวดนี้ดับที่1นะคะคุณผู้ชม ดับสนิทนี่ ก็ อาจจะดับเอาไม่อยู่นะคะคุณผู้ชมเพราะว่าดับสนิท บนล่างเนี่ยมันไปชนกับแนวทางเลขวิ่ง สูตรที่1แล้วก็ไปชนกับแนวทางเลขวิ่งของแม่ลอยนะคะคุณผู้ชม นะคะ อาจจะดับหลุดดับเอาไม่อยู่นะคะคุณผู้ชมดับสนิทนะคะ เราให้ดับสนิทบนล่างดับ1ก็จริงค่ะคุณผู้ชมก็ เราคิดว่านะคะคุณผู้ชมถ้า1เนี่ย ถ้า นะคะเพราะว่าดับ10บนเนี่ยไอ้สูตรที่1เนี่ยมันเป็นสูตรอมตะอยู่แล้วค่ะคุณผู้ชมเราก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจ 100% นะคะว่ามันดับเอาอยู่ค่ะคุณผู้ชม ส่วนดับสนิทบนล่าง1เนี่ยนะคะคุณผู้ชม1ถ้ามันมาได้เนี่ย มันน่าจะมาได้ในหน่วยบนเท่านั้นแล้วก็มาได้ในล่าง10หน่วยเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมนะคะถ้าใครจะ เล่น1ติดนะคะติดเอาไว้ก็ได้ไม่เสียหายค่ะคุณผู้ชมถ้าจะมี1ติดเอาไว้ก็ขอให้ติดเอาไว้ที่หน่วยบนเท่านั้นนะคะ10บนตัดออกได้เลยค่ะติดเอาไว้หน่วยบนกับ ติด10หน่วยล่างได้ค่ะคุณผู้ชมนะคะเพราะว่าดับสนิทนี่บางทีบางงวดก็ดับเอาไม่อยู่ก็มีค่ะคุณผู้ชมมันเคยหลุดก็มีนะคะ เอาที่สำคัญมันไปชนกับแนวทางเลขวิ่งด้วยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าส่วนมากเนี่ย เลขวิ่งส่วนมากเขาจะเป็นเลขเด่นมากกว่าเลขดับนะคะคุณผู้ชม นะคะก็ <coughs> หนึ่งนี่ก็อย่าเพิ่งไว้ใจนะคะว่า ดับสนิทนะคะบางทีอาจจะดับหลุดค่ะคุณผู้ชมนะคะ อย่างดับล่าง10หน่วยนะคะคุณผู้ชมทั้ง3สูตรนี้ถ้ามันดับเอาอยู่ในงวดวันที่16เมษายน2567นะคะคุณผู้ชม069ถ้าดับเอาอยู่เนาะเพราะฉะนั้นมันจะเหลือเลขอยู่แค่7ตัวเท่านั้นนะคะ7ตัวที่เหลือจับวินเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะจับวินแล้วก็หาแนวทางชุดดับมาตัด คู่ที่มันติดดับออกเนาะคุณผู้ชม มันก็จะเหลือ ชุดที่ น้อยลงเราก็สามารถที่จะนำไป หยิบหาลอตเตอรี่ได้ค่ะคุณผู้ชมนะคะถ้า609ดับเอาอยู่ก็จะเหลือเลขอีกแค่7ตัวที่มันไม่ติดดับนะคะจับคู่วินได้เลยค่ะคุณผู้ชม เอาคุณผู้ชมเดี๋ยวคลิปหน้านะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาลงแนวทางชุดดับไปกับ 10 คู่บนล่างทั้ง 2 ชุดให้เนาะคุณผู้ชม เอาเข้ามาแล้วก็ฝากพี่น้อง FC ทางช่องของเรานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ้นุ้ยนับทรัพย์ให้กันนิดนึงเนาะคุณผู้ชมนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะคุณผู้ชมก็ไม่ได้เสียหายอะไรเนาะคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์ก็ไม่ได้เสียตังค่ะคุณผู้ชมกดนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนิดนึงเนาะคุณผู้ชมนะคะ ก็อยากให้พี่น้อง FC ช่วยกันแชร์ช่องของเราให้กันนิดนึงก็ยังดีค่ะคุณผู้ชมเผื่อพี่น้อง FC ท่านอื่นเนาะที่เขายังไม่ได้มาเป็น FC ช่องของเรานะคะ เผื่อเขาอยากได้แนวทางเลขวิ่งนะคะ ชุดดับเนาะคุณผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางกันได้ค่ะคุณผู้ชมเนาะฝากพี่น้อง FC ทางบ้านช่วยแชร์ให้กันนิดนึงนะคะ เอาคลิปนี้ก็ฝากแนวทางกันไว้เท่านี้ก่อนนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ